ก็เป็นห่วงนะ เออแต่ก็ไม่รู้จะจะยังไงเนาะ
อืม
เออใช่
นะฮะผ่านประสบการณ์อันแบบโชกโชนผ่านข่าวมาสารพัด เออ
แนะนำให้เขาผ่านกับมรสุมไปได้ยังไง
เอ่อไม่หรอกคือจริงๆอ่ะ จากที่เราเราเป็นกำลังใจให้พี่เขาตลอด
อืม
เราเราเป็นกำลังใจตลอดแหละแต่ว่า พอพี่เขาให้สัมภาษณ์มาทีไรอ่ะ นักข่าวเอาไปตัดออกมาก็เละทุกที
ตรงนี้เหรอฮะด่าด่าด่าแล้วข่าว
ไม่ไม่ ไม่รู้ว่าพี่เขาพูดผิดหรือเราตัดดีเกินไปทัวร์ก็ไปลงบ้านเฮียเขาตลอดเลย อะไรประมาณนั้นน่ะเราก็เลยแบบ ไม่ไม่รู้จะให้กำลังใจยังไงตอนนี้ใช่เหมือนว่าทำอะไรก็จะโดนโจมตี
อืม
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องนิ่งๆไว้ผมว่านะ
อืมอืม
ใช่ครับ
พี่พีเคเขาเป๋ไหมคะหลังจากที่โดนเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
คือดูเป๋ดูเป๋แต่ว่า แต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าตื้นลึกหนาบางเนี่ยเออหนังม้วนนี้มัน มันเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม
แต่ว่าเหมือนมันกระทบกับงานเขาด้วยหลังๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลายคนก็แบบอาจเสียดายด้วยว่าเออความสามารถเขามันมันเยอะ
อืม
อ่าก็อาจจะอาจจะต้องให้เวลากับ
เราก็ท
กับประชาชน
อืม
สักนิดหนึ่งใช่ว่าจะ ให้โอกาสพี่เขาได้กลับมาไหมอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าก็ ก็เป็นคนที่มีความสามารถสูงคนหนึ่งมากๆในวงการใช่ครับ
หลังเป็นข่าวคือไม่ได้ติดต่อพูดคุยเลยนะพี่เนาะ
ใช่คือตอนที่ไปถ่ายที่บ้านพี่พี่พีเคเนี่ย อ่าดราม่าก็มาลงผมไง
อ๋อ
จำไม่ได้เหรอ
เออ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 
ใช่
เรื่องที่ไปแวบๆเอ่อที่ดินของน้องลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออ เออ
เราก็คิด
เราก็เลยห่างเลยเหรอ
เราก็เลยนิ่งๆดีกว่า
เราก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้วในช็อตนั้นเราก็ออกมาขอโทษอะไรไป
เออ อ่า
อ่าใช่แล้วจากตรงนั้นก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับพี่เขาเลย
เออในใน
ใช่
part ของการเป็นแบบว่าคนในวงการในหน้าจออะไรเงี้ยพี่พี่พี่เพชรคิดว่าพอเราโตขึ้นการวางตัวหรือการพูดอะไรเงี้ยมันต้องระมัดระวังอะไรยังไงบ้างอะพี่
โอ้โห มันต้องผมว่าต้องระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตมากกว่า
อืม
อ่าใช่แบบ อ่าอย่างของผมเนี้ย ถ้าอยากจะแบดบอยก็แบดบอยไปเลย คือคนเขาคนเขาโอเคแหละถ้าแบบบอกว่าเป็นแบดบอยนะ
อืม อ่า
ถ้าบอกว่าเจ้าชู้จะเจ้าชู้ก็ไม่มีใครว่าหรอก
อืม
ถ้าไม่มีแฟนอ่ะ
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดมีแฟนแล้วไปเจ้าชู้ก็จะไม่ได้มันจะผิดมันจะผิดในยุคนี้มันจะผิดละ
อืม อืม อืม
คือผู้ชายเจ้าชู้มันไม่ใช่เอ่อ คนที่มันเท่เหมือนสมัยก่อนแล้ว
อ๋อ
สมัยนี้มันต้องแบบ
แล้วเดี๋ยวจะเดียว
รักเดียวใจเดียวอะไรอย่างนี้
สุภาพบุรุษ
ทุกสมัยค่ะ
อะไรนะ
ต้องทุกสมัยหรือเปล่า
ไม่นะในสมัยก่อนน่ะ
ความนิยมไม่เหมือนกันตั้งแต่ยุค
อาจจะอาจจะโตมา โตมาในยุคที่แบบเฮ้ยผู้ชายที่มีกิ๊กเยอะๆดูเท่
อ่า
อ๋อ
สมัยก่อนนะแต่สมัยนี้มีกิ๊กเยอะๆคือดูแย่
อ่า เออ
อ่าคือดูแบบเออคุณถ้าคุณไม่พร้อมจะมีคนเดียวคุณจะ
เออ
ไปมีหลายๆคนทำไม
เออ
อ่าคุณก็ คุณก็เป็นแบดบอยแล้วคุณก็
อืม
คุยหลายคนได้แต่ถ้าคุณมีแฟนก็อย่าไปคุยหลายคน
เออ
อ่าแบบนี้สมัยสังคมมันเปิดแล้ว
ฮะ
ใช่
กลายเป็นเรื่องที่สังคมเขายอมรับไม่ได้เลยกัน
มากขึ้น
นอกใจหรือว่าอะไร
อืม
ก็ไม่ผมว่าไม่ถึงขั้นนั้นนะน่าจะแบบถ้าทำอะไรคนเราก็ต้องมีทำผิดพลาดกันบ้างถ้าผิดพลาดแล้วปรับปรุงแก้ไข ก็ก็น่าจะได้อยู่
อืม
อ่าไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า เออก็หนักอยู่นะเออเออมันก็หนักอยู่แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าพอดีคู่ผมไม่เป็น
อ่า
อ่าพอดีคู่ผมไม่เป็นว่ามันของผมมัน
เออ
แยกกันเพราะว่าเอ่อความคิดไม่ตรงกัน
อืม
อ่าก็เลยไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงกับเรื่องนี้
เออ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะถามเรื่องลูก
อ่ะจบไปเรื่องลูก เขียนจดหมาย
อ่ะ
ให้ป๊าป๊า
ให้ป๊าป๊า
ครับผมไทก้าคือ
วันเนี้ยเอ็นดูมากเลย
ใช่คือเราจะชอบบอกเวลาไปเที่ยวเนี่ยช่วยแบบมา bye bye หน่อยว่า
อ่าอ่า
ป้าป๋าจะไปเที่ยวแล้วนะ
จะไปไหน
อ่า
แต่บอกทีไรก็ไม่เคยมาเลยเพราะว่าเขามาทีไรจะร้องไห้
อ่า อ่า
ไม่อยากไม่อยากจาก
อืม
เขาก็เลยใช้วิธีว่าเอาวะงั้นเขียนจดหมายทิ้งไว้ให้พ่อละกัน ตอน
อ๋อ
ลายมือสวยเชียว
เช้า เออมันจะ
ลายมือดูเกียร์
เขาจะให้กิ๋มเนี่ยเขียนให้
อ่า
ข้างบนแล้วเขาก็เขียนเองข้างล่าง
เป็นลายเซ็น
ใช่
เออ
อ๋อ
อ่านแล้วเป็นยังไงคะ
จริง อ่าเป็นไงฮะพ่อ
อ่านแล้วก็ยิ้มอ่านแล้วก็ยิ้มถึงความแบบ อ่าบอบบางของลูกตัวเอง
เออประโยคมันสวยงามมากเลยอ่ะ
เออ
ใช่ใช่เขาแบบเป็นเด็กที่แบบอ่อนโยนมากอาจจะแบบได้แม่มาคือแม่เป็นคนอ่อนโยนแล้วก็แบบ
เออ เออ
บอบบางเออลูกก็จะได้แบบนั้น
ไทก้าตอนนี้คืออยู่กับนิวเคลียร์เป็นหลักใช่ไหมเพชร
ไม่สิเท่ากันเหมือนเดิม
รู้สึก
มันยังอยู่บ้าน
เหรอ
เท่ากัน
แล้ว
ด้วยกัน
เหมือนเดิม
แล้วไทก้าได้อะไรในความเป็นเราไปบ้าง
รักรถ
ไม่มีเลยนะครับไม่ชอบรถ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เออ
ใช่ขอคิดก่อนนะ
ต้องคิดได้เหรอพ่อ
เอาเหรอ
อาจจะอาจจะเรื่องของอ่าดนตรี
อ่า
ศิลปะเรื่องเรียนเรื่องเรียน
เออเออ
เรื่องเรียนเรื่องกีฬา แล้วทุกอย่างที่ผมทำวัยเด็กปัจจุบันก็คือทำแล้วเขาก็ไปเรียนฮอกกี้
อืม
ไปเรียนวาดภาพเรียนเทควันโดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเขาขอเองหรือว่าว่าเราแนะนำ
ไม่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 เราเราต้อง เราต้องสนับสนุนไปชี้นำไป
นัด
เออ
เตะบอลอะไรก็ต้องชี้ไป
เออ
ใช่ถ้าถ้าไม่ชี้คุณก็เล่นเกมอยู่บ้านทั้งวันน่ะ
ไม่ออกไปไหน
แล้วแล้วชอบอันไหนสุดแล้ว
เออไม่ออกไปไหน
เห็นพี่ก้า
ชอบอันไหน
ครับ
ไปทำกับกับน้องด้วยเห็นไปเล่นแบบ
ใช่ครับเล่นไอซ์สเก็ตใช่ครับก็ แรกๆเด็กก็ไม่ชอบหรอก
อ่า
เพราะว่ามันยากมันไม่เหมือนวิ่งเท้าเปล่าพอไปวิ่งบนไอซ์สเก็ตแล้วมันวิ่งไม่ได้
อืม
เขาก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วว่ามันไม่น่าสนใจ
อืม
แต่เราก็บอกเขาแหละว่าเห็นไหมเนี่ยพี่คนนี้เป็นทีมชาตินะอายุมากกว่าเธอแค่ปีเดียว
เออ
วิ่งเป็นจรวดเลย
เออ
เขามาวิ่งทุกอาทิตย์อ่ะเดี๋ยวหนูก็วิ่งได้
อืม
แรกๆเขาก็ร้องไห้ไปวิ่งไปนะแต่ตอนนี้พอเขาวิ่งได้แล้วแล้วมีป้าที่อยู่
อืม
ในลานน้ำแข็งชมเขาว่า
ฮะ เออ
เล่นเก่งจังเลยเขามีความรู้สึกมันสำเร็จแล้วเหรอ
มันพราวมันพราว
เออมันมันสิ่งที่เขาฝึกมามันมีคนชมแล้วอ่ะ
เออ เออ
เพราะว่าถ้าพ่อแม่ชมก็รู้สึกเฉยๆแต่ถ้าคนอื่นชมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริง
อืม เออ
อ่าเพราะคิดว่าพ่อแม่ชอบอวย
คือสอนเขาเองเลยไหมคะพี่หรือว่ายังไง สอนเขาไปลงไปมือไปสอนเองเลย
อ่าของพี่เนี่ยจะให้เรียนกับคุณครูหนึ่งชั่วโมงแล้วพอหมดชั่วโมงพี่จะมาสอนต่ออีกชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ่
ใช
ตอนตอนนี้คือ มองที่ทางลูกไปทางในทางไหนคะพี่เพชร
ของผมว่าเนาะมองว่าเขาออกไปทางแบบเด็กสายศิลป์นะ
อืม
ชอบศิลปะชอบวาดภาพระบายสีปั้นตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ใช่
มา support
อืม สนับสนุนเลย
มีความเป็นห่วงอะไรหรือมีเรื่องอะไรที่พ่อต้องดุอยู่ไหมครับ
ดู
หรอ
ล่าสุดนี้เพิ่งโดนตีไปแบบหยก
เรื่อง
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ได้ตีมานานละเปิดเทอม
เออ
เปิดเทอมขึ้นประมาณเหมือนอะไรนะอนุบาลเหรออนุ
เตรียมอนุบาลหรืออะไรเตรียม
เอออัน
อนุบาลหนึ่ง
เขาเรียกว่า year one
เยาวานอ่ะ
อ่า
ไอเราก็จบโรงเรียนวัดฝรั่งมามันก็ไม่ได้มี year one เออ
เออเออ
อารมณ์เหมือนปหนึ่งเลย
เออคล้ายๆอย่างงี้พอขึ้นมาปั๊บมันต้องมีการบ้าน
เออ อืม
พอการบ้านกลับมาเนี่ยการบ้านมันเยอะ
อืม
แล้วเป็นวันศุกร์ ครูให้ส่งวันจันทร์
ค่ะ
ลูกผมก็เอาละ พรุ่งนี้ค่อยทำแล้วกัน
เอ
วันเสาร์
อ
นึกออกไหมเราก็ เอางั้นเหรอไม่ทำวันนี้สักนิดเหรอ เอางั้นทำวันนี้นิดนึงแล้วพรุ่งนี้ทำอีกนิดนึงแล้ววันอาทิตย์ก่อนนอนให้ทำอีกนิดนึง
อ่า
พอเราฟังปุ๊บเรารู้สึกว่ามันเป็น condition ที่ค่อนข้างยุ่ง
อืม
เราต้องเซตระบบมันตั้งแต่วันนี้แหละ
เออ
มึงจะมาทำศุกร์นิดเสาร์หน่อย
เออ
อาทิตย์กลางคืน
เออ
แล้วต้องมาทะเลาะกันทุกอาทิตย์ที่มีการบ้านเหรอ
วัน
เออ
เราก็นั่งกินกาแฟแล้วก็นั่งคิดเอาไงดีวะเอาไงดีวะ
เออ
สุดท้ายเราคิดใหม่เลย ปาคิดให้ละ
จัดระบบเลย
เลิกเรียนปุ๊บกลับมาทำการบ้านให้เสร็จแล้วค่อยเล่น
อ่า
ให้มันจบแล้วค่อยเล่น
feedback คือ
ร้องไห้ร้องไม่เอาทำไมต้องดุกันแบบนี้
อ๋อ
ถ้าเป็นหมามีหมามีไม่มีทางดุหรอก
นี่มีเทียบด้วย
เออ
เรียก
มีเทียบ
รีบโทรหาหมามีก่อนเฮ้ยตอนนี้มันต้องเตรียมกันแบบนี้ว่ะ
เออ อ่า
เออ
เพราะว่า
หมายถึงเราโทรเตรียมแบบนี้ก่อน
ใช่ว่าเออหมามีต้องให้ทำพรุ่งนี้แน่
อ่า เออ
หมามีไม่ใจร้ายเหมือนป้าหรอก
เออ
เดี๋ยวมึงดู
โทรเลย
กูกูป้อนข้อมูลไปให้แม่มึงแล้ว ยังไงมึงก็ต้องทำวันนี้
อ่า
เออ
แต่เขาก็ไม่ยอมเขาก็จะดื้อ
อืม
เออสุดท้ายก็เอาไม้มาตีว่า
เหรอ
ไว้อะไรไว้อะไร
ไม้ตีแมงวัน
ตีแรงไหมพี่เพชร
ไม่แรงไม่แรง
ตีแบบให้ให้รู้
เอาเอาเอาอีกด้านหนึ่งเอาอีกด้านหนึ่งมาตีที่ที่มือนี้ปึ๊กแล้วเขาก็ร้องไห้ไปทำไป
เออ อ๋อ
พอร้องไห้ไปทำไปทำแม่มา
อ่า
เออป๊าป๊าใจร้ายดุมากเลยตีบอกให้เราการบ้าน
เล่นใหญ่
เออ
มามีมาถึงปุ๊บเนี่ยเอามาดูสิลูกอุ้ยเขียนไม่สวยเลยเดี๋ยวลบใหม่แล้วทำใหม่ให้หมด แม่มาถึงอุ้ยลูกอย่างนี้ไม่ได้นะ
เออ เออ
ลบใหม่ให้หมดแล้วตั้งทำใหม่อีกรอบ
เออ
ใช่
หนักกว่าเดิมไหม
ร้องหนัก
ไม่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 
หลาย ๆ คนคุณแม่หรือว่าคุณหมอหลาย
อืม
ๆ ท่านก็จะแอนตี้การตีแต่เรา
ครับ
เออ
มองเห็นประโยชน์อะไรหรือว่ายังคงใช้วิธีนี้อยู่กับบ้านเรา
เออคือไม่ได้ตีนานมากแล้ว
อืม
แต่เป็นคนที่แบบ จะให้เวลาหมายถึงว่าลูกผมอะมัน
อืม
มันลองของอะ
เออ
เราจะเราจะพูดดี
เริ่มท้าทายแล้ว
อ่าเราจะพูดดีๆสักประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้ามันพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย คว้าไม้ขึ้นมาปุ๊บ มันจะเอ้ย
ตั้งตาเหรอ
อ่ะโอเคโอเคยอมดิวยอมดิว
อ๋อ เออ
แล้วพอวันรุ่งขึ้นมาดิสนีย์ลูกน้องอุ้มมาเล่นที่บ้าน
ฮะ
ก็ถามดิสนีย์เรียนห้องเดียวกันนะการบ้านทำเสร็จยังดิสก็บอกว่ายังไม่ทำเลย
อ่า
มันเยอะมากเลยลุงเพชร
เออ
ก้าก็บอกว่า เฮียทำเสร็จแล้ว
นี่
เดี๋ยวเฮียจะสอนนะ
เออ
ผมก็เลยบอกโอ้ยกว่ามึงจะทำเสร็จมึงโดนตีไม่ไล่มาฟังอ่ะ ยาวเรื่องนั้นไปบอกน้องสิ
อ้าวอุ้ยแสบเหมือนกันนะ
เออมันแสบมันแสบ
เออ
ยาวเรื่องนั้นไปบอกน้องสิ
เออแต่ในการตีของพี่เพชรคือเราไม่ได้ตีด้วยอารมณ์แต่เราเป็นตีจากการแบบเป็นมีเหตุผลของเรา
เออ ใช่ใช่เหมือนเหมือนให้เวลา
อืม
คือถ้าเกิดคุณยังไม่จบตรงเนี้ย
อืม
เราก็คงจะต้องมีการทำโทษอะไรเกิดขึ้นแล้วนะ
อ่า
อ่า
แล้วหลังจากนั้นน้องก็คือกลับมาวันศุกร์ทำเลยไหมคะหรือว่าในในแต่ละ
ทำเลยทำเลยทำเลยไม่มันเพิ่งเกิดศุกร์ที่แล้วเลย
ทุกครั้งเลย
อ่า
สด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 
สดร้อน
ก็คือ
ใช่สดสด
มันก็เหมือนเป็นการเซตระบบสร้างวินัยให้กับลูกไปเลยว่ามัน
ให้กับเขา
ใช่เขาจะได้รู้เลยว่าถ้ามีการบ้านปุ๊บกลับมาสิ่งแรกต้องทำคือการบ้าน
ต้อง
อืม
แล้วจากการบ้านก็จะไปทำอะไรไม่ทำ
อืม
ไม่งั้นต้องมาต่อรองป้า
เออ
ขอกินข้าวก่อน ป้าดูทีวีเสร็จแล้วค่อยทำได้ไหมมันเราไม่อยากมาเสียเวลากับเรื่องพวกนี้อยากให้น้องมีระบบใช่
อืมโอเคขอบคุณค่ะพี่เพชรค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องลูกฉับ
เสร็จแล้วนะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะพี่เพชรกล้องนี้ต่อนะจ๊ะหนึ่งสองโอเคค่ะ นี่คือเบรกแล้วไหมเนาะ
พี่เพชรแล้วก็ทางนี้ช่องสุดท้ายนะคะ ค่ะโอเคค่ะ
จ๋าไปไหม กล้องเลยนะ
โอเคขอกล้องนี้ต่อ